คอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้สุดอับอาย หลังกรรมการตัดสินลำเอียง ช่วยให้เกาหลีใต้ เอาชนะญี่ปุ่นไป สามต่อสอง เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงนัดพิเศษ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรายการพิเศษ KOREA INVITATIONAL JINJU สองพันยี่สิบห้า ณ เมืองจินจูประเทศเกาหลีใต้ ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube Korea Volleyball Association เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการแข่งขันปรากฏว่า เจ้าภาพเกาหลีใต้ เฉือนเอาชนะญี่ปุ่นไปอย่างสุดดราม่า สามต่อสอง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อสิบสอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้สุดอับอาย หลังกรรมการตัดสินลำเอียง ช่วยให้เกาหลีใต้ เอาชนะญี่ปุ่นไป สามต่อสอง เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงนัดพิเศษ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวเกาหลีใต้ท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ในเซตที่ ห้า ถ้าหากผมเป็นโค้ชชาวญี่ปุ่น ผมคงจะเตะลูกบอลขึ้นไปบนอัฒจันทร์แล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ เกมเมื่อวานกับวันนี้ ฉันไม่ได้ดูการถ่ายทอดสดที่บ้าน เพราะรู้ว่ามันน่าหงุดหงิดมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เป็นเกมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์วอลเลย์บอล แม้แต่การตัดสินที่ผิดพลาดของกรรมการ ยังถูกมองข้าม โดยที่ไม่มีการ replay ใดๆเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ตลอดชีวิตในการดูกีฬาของผม ผมไม่เคยเห็นเกมไหน ที่กรรมการตัดสินผิดพลาดร้ายแรงขนาดนี้มาก่อนเลย ไม่มีการ replay และมันไม่ใช่การตัดสินแพ้ชนะแบบธรรมดาธรรมดา ไม่มีคำอธิบายใดๆเลย มันคือเกมที่มีการวางแผนมาตั้งแต่ต้น เกือบเข้าข่ายการโกง นี่เป็นเหตุการณ์ร้ายแรง ที่ควรต้องรายงานไปยังสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติทันที ซึ่งควรไล่เกาหลีใต้ออกไปจากการแข่งขันซะ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พวกคุณควรจะรู้สึกละอายแก่ใจบ้างนะ ถ้าหากไม่มีความสามารถ อย่างน้อยก็ควรมีจิตสำนึกบ้าง คอมเมนต์ท่านมาครับ ญี่ปุ่นต้องแจ้งให้ เอฟ ไอ วี บี ทราบ ถึงความพ่ายแพ้ที่ไม่เป็นธรรมในวันนี้ เพื่อประกาศให้ประเทศต่างๆทั่วโลก รับทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ และป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก มันเป็นเรื่องที่น่าอับอาย รู้สึกเสียใจแทนทีมญี่ปุ่น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันไม่เคยรู้สึกอับอาย และละอายแก่ใจในการดูกีฬาขนาดนี้มาก่อนเลย พวกเราไม่ควรด่าว่าจีน เพราะพวกเรานั้นแย่กว่าอีก มุมมองท่านต่อมาครับ กรรมการนี่น่ารังเกียจจริงๆ ผู้เล่นของพวกเราก็น่ารังเกียจไม่แพ้กัน ฉันไม่เคยรู้สึกอับอายขนาดนี้มาก่อนเลย ในเกมระหว่างเกาหลีใต้พบญี่ปุ่น รู้สึกหงุดหงิดมาก หงุดหงิดยิ่งกว่าการได้รับความพ่ายแพ้ซะอีกนะ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า กรรมการควบคุมเกมการแข่งขันเอาไว้ มันน่าอับอายจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การล็อกผลการแข่งขัน สมควรได้รับการลงโทษ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ผมขอเรียกร้องให้ร้องเรียนเกี่ยวกับการแข่งขันในเกมนี้ ให้ เอฟ ไอ วี บี ได้รับทราบ เพื่อให้พวกเขาได้ดำเนินการสอบสวนการโกงของผู้ตัดสิน ผมหวังว่า พวกเขาจะได้รับบทลงโทษที่รุนแรงและเหมาะสม คอมเมนต์ท่านมาครับ เอาชนะทีมชุดสามของญี่ปุ่นได้แบบลำเอียง มันน่าสมเพชจริงๆ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า พวกคุณจะเชิญพวกเขามาทำไม ถ้าถูกบังคับว่าต้องชนะ อย่าจัดทัวร์นาเมนต์แบบนี้อีกในปีหน้า มันน่าอับอายต่อนานาชาติ มุมมองท่านต่อมาครับ อัปยศจริงๆ อย่าไปบอกใครนะว่าชนะ มันน่าอับอาย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า แทนที่จะมีความสุขจากการเอาชนะญี่ปุ่น เหมือนกับวันรุ่งขึ้นหลังประกาศอิสรภาพ แต่กลับกลายเป็นความอับอาย เมื่อได้เห็นประเทศของตัวเอง ตัดสินอย่างลำเอียงไม่ต่างจากจีน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เลิกจัดการแข่งขันระดับนานาชาติที่เกาหลีใต้เถอะ การแข่งขันระดับนานาชาติที่จัดขึ้นที่จีนและเกาหลีใต้นั้นล้วนแล้วแต่เอื้อประโยชน์กับทีมเจ้าบ้านอย่างโจ่งแจ้ง นี่คือสิ่งที่ทั่วโลกต้องตระหนักรู้ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า หนึ่ง ตัดสินผิดพลาดเรื่อง overnet สอง ตัดสินผิดพลาดเรื่อง net touch สาม ตัดสินผิดพลาดเรื่อง touch out และ สี่ ตัดสินผิดพลาดเรื่อง in out คอมเมนต์ท่านมาครับ นี่มันโคตรแย่เลยนะ พวกเขาเชิญทีมต่างชาติมาแข่งขัน แต่ฝีมือกลับไม่ถึงขั้น ก็เลยต้องเอาชนะด้วยการตัดสินที่ผิดพลาด จนเกือบเข้าข่ายล็อกผลการแข่งขัน นี่มันน่าอับอายยิ่งกว่าการแพ้รวดซะอีกนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พวกเรากำลังทำในแบบที่จีนเคยทำ มันคือความอัปยศ น่าอับอายจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ นี่มันคือการล็อกผลการแข่งขันชัดๆ อยากชนะจนต้องสร้างเรื่องอับอายขนาดนี้เชียวเหรอ ชัยชนะในครั้งนี้ มันน่าอับอายยิ่งกว่าความพ่ายแพ้ซะอีกนะ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า พวกคุณกำลังบอกว่านี่มันคือความผิดพลาดเหรอ นี่มันคือการล็อกผลชัดๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ชนะแบบนี้มันจะมีประโยชน์อะไร เจอกับทีมชุดสามของญี่ปุ่น พวกเรายังโดนด่าขนาดนี้ แล้วถ้าหากไปแข่งขันในระดับนานาชาติ ไม่ยิ่งไปกว่านี้อีกเหรอ พวกเราปล้นชัยชนะ เพียงเพื่อชื่นชมกันเองอย่างนั้นเหรอ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า จงให้ความสำคัญกับสปิริตในการแข่งขัน ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันเท่านั้น ผมยอมรับว่าการเล่นในบ้านมันมีความได้เปรียบ แต่ครั้งนี้มันเอาเปรียบมากเกินไป มันเป็นเกมที่ทำให้ผมรู้สึกอับอาย ในฐานะแฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันไม่เคยเห็นเกมที่น่ารังเกียจขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิต เหล่าผู้บรรยายทั้งหลาย ได้โปรดตื่นได้แล้ว พวกคุณควรจะรู้สึกละอายแก่ใจบ้างนะ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า อันที่จริงแล้ว ชัยชนะนัดนี้เป็นของทีมญี่ปุ่น ในฐานะของคนเกาหลี ฉันต้องขอโทษผู้เล่นและแฟนๆชาวญี่ปุ่นด้วยนะสำหรับการตัดสินที่ผิดพลาดของกรรมการ มุมมองท่านต่อมาครับ ในเซตที่ ห้า ตัดสินผิดพลาดอย่างชัดเจน สี่ คะแนน ได้แก่ Overnet Net Touch Touch Out และ In Out ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ การที่พวกเขาหยุดรีเพลย์อย่างกระทันหัน มันทำให้ฉันสงสัยว่ามันคือการวางแผนมาตั้งแต่แรก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมชาติชุดใหญ่ของญี่ปุ่นกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในเวทีระดับโลก ในขณะที่ผู้เล่นเกาหลีใต้มักจะตกรอบแรกเสมอ พวกเขาจึงไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันใดๆเลย แต่พวกเขากลับเป็นผู้เล่นที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผมอยากแสดงความขอบคุณต่อทีมชาติญี่ปุ่นและโค้ชที่เล่นต่อไปจนถึงวินาทีสุดท้าย ด้วยความสุภาพเรียบร้อย ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า กล้าดียังไงถึงอยากชนะด้วยการตัดสินที่ลำเอียงแบบนี้ ทุกครั้งที่พวกเราพ่ายแพ้ พวกคุณก็มักจะโทษกรรมการเสมอ แต่ทำไมพวกเราถึงไม่ชนะด้วยฝีมือของตัวเองบ้างล่ะ และคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ท่านสุดท้ายครับ น่าอายจัง ต้องขอโทษชาวญี่ปุ่นด้วยนะ ทีมชาติเกาหลีใต้ไม่ได้เป็นตัวแทนของประเทศเกาหลีใต้ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit YouTube เอส บี เอส Sports ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้สุดอับอาย หลังกรรมการตัดสินลำเอียง ช่วยให้เกาหลีใต้ เอาชนะญี่ปุ่นไป สามต่อสอง เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงนัดพิเศษ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ